เมนูเพื่อสุขภาพ นึ่งปลาใส่เห็ด กับเห็ดอันเห็ดเผิ่งหวานเด้อจ้ะ แจ่วส้มยั่วๆจิ้มแจ่วส้มเห็ดเผิ่งหวานจ้ะ มาจ้ะมากินข้าว นึ่งปลา อร่อยอร่อย ใส่เห็ดนะคะ แจ่วส้มยั่วๆเลยจ้ะ